ระวังถูกหลอกอ้างเป็นเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบระบบไฟภายในบ้าน จากนั้นก็แจ้งว่าเบรกเกอร์เสียเกิดการไหม้ต้องเปลี่ยนทันที ถ้าไม่เปลี่ยนจะทำให้ไฟไหม้บ้านได้ ซึ่งอาจทำให้เสียเงินหลายพัน สวัสดีครับ พบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมก็จะมาเตือนภัยสำหรับท่านผู้ชมทุกคนหรือใครที่มีผู้สูงอายุอยู่บ้านคนเดียวนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ตรงนี้ก็เกิดขึ้นในพื้นที่ใกล้เคียง จากที่ฟังจากเจ้าของบ้านเขาเล่ามานะครับ ซึ่งเจ้าของบ้านนั้นเป็นผู้หญิงคนแก่อายุประมาณ เจ็ดสิบ ปีนะครับเล่าว่ามีผู้ชายนะครับขับรถมาจอดที่หน้าบ้าน จากนั้นก็แนะนำตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าเข้ามาตรวจสอบระบบไฟฟ้าภายในบ้านให้ฟรีนะครับ ถ้าระบบไฟภายในบ้านไม่มีปัญหาอะไรก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไร แต่ถ้าเกิดปัญหาหรือมีอุปกรณ์ตัวไหนที่มันชำรุดก็จะเปลี่ยนให้ไม่คิดค่าแรงแต่คิดค่าอุปกรณ์เท่านั้นเอง ตรงนี้เจ้าของบ้านก็เลยเชื่อมั่นและมั่นใจจึงเปิดประตูให้เข้ามาตรวจเช็คระบบไฟภายในบ้าน ซึ่งเมื่อเข้ามาในบ้านนะครับ ก็จะเตรียมอุปกรณ์เครื่องมือมาครบพร้อมเลยนะครับ ใช้มัลติมิเตอร์วัดแรงดันไฟฟ้าที่เต้ารับไฟฟ้าภายในบ้าน แล้วก็แจ้งว่าแรงดันไฟฟ้ามีปัญหาแรงดันไฟฟ้าไฟตก ก็จะใช้เหตุผลต่างๆนานานะครับ จากนั้นก็ขอขึ้นไปตรวจสอบที่ตรงจุดเบรกเกอร์ เมื่อไปตรวจสอบก็แจ้งกับทางเจ้าของบ้านว่ามีเบรกเกอร์เสียเกิดการไหม้เป็นรอยช็อตรอยดำนะครับ ถ้าปล่อยไว้อาจจะเกิดอันตรายทำให้เกิดไฟไหม้บ้านได้เลย ซึ่งเจ้าของบ้านนะครับอยู่บ้านคนเดียวเป็นคนแก่อายุ เจ็ดสิบ ปีก็ด้วยความกลัวที่อาจจะเกิดไฟไหม้บ้านและช่วงนี้เป็นหน้าร้อนนะครับ ก็เลยตัดสินใจให้ทำการเปลี่ยนไปนะครับ ซึ่งตู้ที่ทำการเปลี่ยนออกมาก็คือเป็นตู้นี้นะครับ อันนี้เป็นตู้ที่เปลี่ยนออกมานะ แล้วก็ติดตั้งเข้าไปใหม่นะครับ ในราคาที่ประมาณ สามพันหนึ่งร้อย บาทครับผม ในการเปลี่ยนก็ไม่เป็นไรนะ ผมก็เลยขอตู้คอนซูเมอร์ตัวเก่าตรงนี้มาตรวจสอบเพื่อดูอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาเช็คภายในไปด้วยกันเลยครับ ถอดออกเลยนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อถอดฝาครอบแกะฝาครอบออกมาดูจะเห็นรอยไหม้รอยช็อตจริงๆด้วยนะครับ เห็นไหมเป็นรอยดำตรงนี้เลย นี่ครับ เป็นรอยดำเลยนะ อ่ะ ทีนี้ผมลองตรวจสอบจะขันสกรูนะครับ ออกมาทั้งหมดเลยนะ นะครับ ขันสายไฟแล้วก็บัดบาวมา เนี่ย ทีนี้ผมสังเกตรอยไหม้นะครับ คือรอยไหม้ตรงนี้มันกระจายไปทั่วเลยนะครับ เห็นไหมบัดบาร์ตรงนี้ก็ไหม้นะครับ ไล่ตั้งแต่ตรงนี้มาเลยนะครับ เป็นรอยไหม้นะ ก็แสดงว่าไหม้ทั้ง อันนี้เป็นสายนิวตันครับ อันนี้เป็นสายลาย สายลายก็จะต่อเข้ากับบัดบาร์นะครับ นี่นะ จมตัวบัดบาร์ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็สายไฟที่ต่อจำเข้ากับบาร์นิวตันนะครับ อยู่ด้านล่าง นี่ ถ้ามาสังเกตนะครับท่านผู้ชมดูนะตรงขั้วเบรกเกอร์นะครับภายในตรงนี้นะผมแกะมาให้ดูเลยนะเบรกเกอร์ main ครับที่มันไหม้นะนี่ ดึงออกมาเลย เป็นเบรกเกอร์ main สองขั้วนะครับเอามาดูก่อนก็อันนี้จะวิเคราะห์ไปตามประสบการณ์แล้วก็ที่เคย เช็คซ่อมอาการในลักษณะนี้มานะครับ ในการที่สายไฟถ้ามันเกิดการไหม้หรือมันเกิดการหลวมนะครับไอ้ตรงขั้วเบรกเกอร์ตรงนี้นะครับมันจะเป็นรอยเขม่าขี้ตะกันหรือเป็นคราบสนิมเขียวต่างๆเลยนะครับถ้ามันเกิดการหลวมหรือเกิดการไหม้นะครับอันนี้เป็นตัวล็อกสายไฟแต่สังเกตว่าตัวนี้ช่องตรงนี้นะครับที่เป็นตัวล็อกสายไฟหรือว่าตัวนี้คือ busbar คือใหม่ไม่มีรอยขี้ตะกันหรือรอยช็อตอะไรภายในเลยนะจุดต่อสายจะอยู่ภายในนะครับแล้วก็ตรงนี้ด้วยอันนี้เป็นจุดต่อสายของสาย neutral เห็นไหมครับ ไอตัวตรงนี้นะเวลาขันสกรูขึ้น นะครับนี่นะขันสกรูนะ นี่ เห็นไหมครับ ไอตัวนี้คือ ภายในจุดด้านด้านในคือมันใหม่จุดภายในตรงนี้คือมันใหม่ไม่มีรอยช็อตเลยนะครับมันจะเป็นรอยช็อตภายนอก นะครับลักษณะ ผม สันนิษฐานตามความเห็นส่วนตัวนะครับมันเหมือนเป็นรอยรอยเผาอะไรมากกว่านะครับแล้วมาเช็คสังเกตที่สายไฟนะครับสายไฟที่ต่อแบบนี้นะครับนี่จุดนี้ครับ คือสายไฟถ้าจุดนี้มันไหม้นะครับตรงนี้มันจะต้องเป็นรอยขีดการเป็นรอย สายไฟทองแดงตรงนี้ยังใหม่เลยเห็นไหมใหม่นะครับ นี่ไม่มีคราบสนิมเขียวหรือร่องรอยของการหลวมนะครับไม่มีรอยที่แบบเกิดความร้อนในลักษณะที่ ไฟเกินหรือว่าความร้อนจากกระแสไฟฟ้านะครับ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับมันมาแบบนี้นะแล้วก็ตรงนี้ครับ ปกติถ้าไหม้มันก็น่าจะไหม้ตรงนี้แต่ตรงนี้คือนี่ เห็นไหมครับมันเป็นคราบเขม่าแบบแปลกๆนี่ครับ ไหม้จากด้านล่างขึ้นมานะครับมาถึงด้านบนเป็นคราบเขม่า เหมือนควันไฟนะครับนี่ลองใช้มือลบดูนะ นี่คราบเขม่าเห็นไหมคราบเขม่าติดมือครับผม นี่คือ ตรงนี้ด้วยครับ ไอตัวล็อกคือมันไหม้มาถึงตรงนี้เลยแล้วก็สังเกตตรง busbar มาดู busbar เห็นไหมครับ ลักษณะของ busbar ตรงนี้เหมือนโดนความร้อนแล้วก็หดไปนะครับแล้วก็ตรงนี้ด้วยซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรเลยนี่อยู่ตัวท้ายเลยนะครับ ตามมุมมองของผมนะครับมันก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่นะแต่ว่าก็วิเคราะห์ไปตามลักษณะหน้างานแบบนี้นะ เห็นไหมครับ คือประมาณนี้เลยนะแล้วก็เบรกเกอร์ตัวนี้เป็นรอยรอยเขม่านะครับเป็นคราบเขม่าสีดำๆตรงนี้นะครับเป็นคราบเขม่าตรงนี้ด้วยสองตัวนี้นะครับ คือมันแปลก นะครับค่อนข้างแปลกเท่านั้นเอง นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะมิเตอร์ไฟฟ้าคือเป็นมิเตอร์ห้าแอมป์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านส่วนใหญ่คือปั๊มน้ำตู้เย็นแล้วก็ทีวีพัดลมเท่านั้นเองนะครับเครื่องทำน้ำอุ่นไม่ได้ใช้หุงข้าวก็คือข้าวเหนียวนะครับใช้แก๊สนั่นเองปริมาณการใช้กระแสไฟฟ้าในบ้านนี่คือค่อนข้างต่ำมากนะครับไม่ค่อยได้มีอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรเยอะแยะนะครับและที่สำคัญคือไอ้เบรกเกอร์ตัวนี้นะครับเป็นเบรกเกอร์หกสิบสามแอมป์ นะแล้วก็เบรกเกอร์ลูกย่อยยี่สิบ ยี่สิบ สามสิบสองนะครับเบรกเกอร์ตัวใหม่ที่เปลี่ยนเข้าไปในตู้คอนซูเมอร์เป็นตู้คอนซูเมอร์ขนาดหกช่องแล้วก็ระบบไฟภายในบ้านเนี่ยเป็นระบบเก่า ซึ่งจะมีสายไฟเพียงแค่สองเส้นเท่านั้นเองแยกไปยังจุดใช้งานต่างๆภายในบ้านนะครับแต่ว่าติดตั้งขนาดหกช่องให้แล้วก็เบรกเกอร์เป็นธรรมดาไม่ใช่ อาร์ ซี วี โอ หรือกันดูดนะครับ รุ่นที่เปลี่ยนไปนะและที่สำคัญนะครับตู้นี้เป็นตู้ที่สองที่เปลี่ยนมาแล้วซึ่งตู้นี้ เมื่อสามปีที่แล้วนะครับเป็นระบบเบรกเกอร์หนึ่งตัวไม่มีตู้คอนซูเมอร์นะเป็นเบรกเกอร์ฝาครอบหนึ่งตัวแล้วก็มีคัทเอาท์นะครับ ก็ทำการเปลี่ยนเขาก็มีลักษณะเดียวกันมาเปลี่ยนให้เมื่อสามปีที่แล้วเปลี่ยนเป็นตัวนี้มาให้ในราคาใกล้เคียงกันนะครับเกือบ สามพัน บาทเหมือนกันนะครับจากนั้น พอมาถึงเนี่ยครับก็เปลี่ยนจากตู้นี้เป็นอีกตู้หนึ่งเห็นไหมครับอันนี้คือเป็นตู้ที่สองที่เปลี่ยนออกมาครับผมครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับ ข้อมูลที่ผมให้ไปหรือวิเคราะห์ไปนะครับท่านผู้ชมคิดเห็นว่าเป็นอย่างไรนะครับซึ่งตรงนี้มันก็อาจจะเป็นความจริงจากที่เขาแจ้งไว้ก็ได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับมุมมองแต่ละคนนะครับแต่โดยส่วนตัวนี่คือมันค่อนข้างผิดปกตินะครับเพราะว่า หนึ่งก็คือว่าบ้านหลังนี้ใช้กระแสไฟน้อยมากมิเตอร์ห้าแอมป์ แล้วก็ อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านก็ไม่ค่อยมีอะไรมีปั๊มน้ำตู้เย็นทีวีแล้วก็พัดลมเท่านั้นเองนะครับโอกาสที่เบรกเกอร์จะเกิดการ ร้อนหรือช็อตหรือเกิดการไหม้ในลักษณะนี้มันก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่ค่อนข้างน้อยกว่าโดยทั่วไปนั่นเองนะครับและที่สำคัญคือเลือกเข้าตรวจสอบกับบ้านที่เป็นคนแก่แล้วก็เป็นผู้หญิงแล้วก็อยู่บ้านคนเดียวนั่นเองนะครับตรงนี้แหละที่มันเป็นจุดข้อสงสัยนั่นเอง ก็ไม่เป็นไรนะครับในเมื่อเรื่องตรงนี้ผ่านมาแล้วก็เป็นอุทาหรณ์เป็นข้อคิดสำหรับท่านผู้ชมทุกคนก็เผื่อใครเจอเหตุการณ์ในลักษณะนี้นะครับถ้าไม่มั่นใจนะครับให้ตรวจสอบกับหน่วยงานหรือถ้าหากกลัวว่าบ้านของเราเนี่ยระบบไฟจะมีปัญหาก็ลองติดต่อหรือถามกับช่างใกล้บ้านหรือหน่วยงานหรือการไฟฟ้าก็ได้นะครับโดยตรงเลยก็ได้เพื่อความมั่นใจนะครับ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เป็นแนวทางเบื้องต้นสำหรับทุกผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเองวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ